พิเศษครับผมจัดให้ครับผม สวัสดีครับ FC เจอกันหนึ่งหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้ไปทำงานด้านบนครับผมก็หาวิวสวยมาฝากนะครับ ตามไปดูที่วิวนี้นะ FC ขึ้นในภูแม่ย่าครับผม FC ที่ทำงานข้างบนนะเดี๋ยวจะหาวิวสวยให้ฝากครับ ตรงนี้รีสอร์ทเยอะครับ FC มาเที่ยวเขาค้อก็เลือกหาดูเอาฮะแนะนำไม่หมดไม่ไหวครับผม เยอะแท็กซี่มีแท็กซี่มิเตอร์มาด้วยฮะที่นี่แต่มาส่งบริษัทหรือเปล่า รีวิวสวยครับผม นู้นยอดเขาย่า FC มาจากหนองแม่นานะ ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ครับผมวิวสวยคลิปครับผมวันนี้ก็ไปทำงานที่ภูแม่ย่านะฮะเราหาวิวสวยไปฝากครับ FC ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับทำด้วยใจครับผม ฝากติดตามนะครับ FC คลิปดีๆครับผมวันนี้มาที่รีสอร์ทภูเขาย่า วันนี้รีสอร์ทเยอะนะครับ เลือกดูนะ FC สวยมากครับผมวิวสวยครับ บรรยากาศยามเย็นใน FC ก็ตะวันก็ตกรับฟ้าจะเห็นอากาศบรรยากาศที่สวยครับผมฝั่งตรงข้ามจะมองเห็นเขาค้อนะจะแพนกล้องให้ดู FC จะมองเห็นเขาค้ออยู่ฝั่งนู้นครับผมฐานปืนใหญ่นะผมฐานปืนใหญ่นะฮะอยู่บนนู้นครับผมอนุสาวรีย์เขาค้อผู้เสียสละ ก็มาแล้วก็เตลิดไปเขาเขาตะเคียนโง่หนองแม่นาได้นะ FC ไปดูผีเสื้อสวยๆครับผม ที่ ด้านหลังก็เป็นวิวสวยๆครับ FC คลิปนี้ให้ดูวิวสวยๆนะ FC วันนี้ทางนู้นติดอ่าเขาย่านะฮะ จะไปดูเดินไปดูวิวเรื่อยๆครับผม วิวสวยนะที่นี่ FC เชิญครับผมรีสอร์ทที่นี่เยอะแยะฮะเลือกเอาเลยครับ ตรงไหนก็แล้วแต่ FC นะถ้าให้ลุงแนะนำไม่ถูกหรอกฮะเยอะ สวยครับ FC เห็นไหมฮะ สุดยอดครับผมรีสอร์ทที่นี่ ทางนู้นก็แปลงของดาวนู้นเป็นป่าสับปะรดนะฮะ โซนนู้นเป็นเขาค้อครับผม จะแพนกล้องดูรอบๆเลย FC นะครับผม สุดยอดฮะ สวยครับ FC ลองมาเที่ยวเขาค้อดูนะครับผม รีสอร์ทก็เลือกหานะฮะ ในคลิปนี้ครับผมมีครับผมรีสอร์ทหลายที่ลุงหวดลงไปนะฮะ ครับผม วิวสวยนะวิวสวยมากผมจะให้ดูทางฝั่งนู้นนะ FC ฝั่งทางฝั่งด้านนู้นเป็นฝั่งเขาค้อครับผม ด้านหลังเป็นเขาค้อนะ FC ทางนู้นนะเขาค้อฮะ